สวัสดีค่ะ วันนี้พบแม่อุ๊ที่ดินนะคะ วันนี้พามาอัปเดตที่ดินแปลงใหม่ค่ะ เป็นที่ดินติดคลองพรหมณีแล้วก็วิวเขานครนายกแปลงนี้นะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด แปด แปลงค่ะ ประกาศขายแปลงละ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อตารางวาไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น นั่นเองนะคะ ราคาถูกมากๆเลย แปลงนี้นะคะ พัฒนาให้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น ถนน หินคุกนะคะ ค่ะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงเล็กแบ่งขายวิวเขา ติดกับถนน รังสิตนครนายก เพียงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ตรงนี้อยู่ที่แยกสุพรรณิกาค่ะ เข้ามาก็คือมาถึงปั๊มพีทีข้ามแยกสุพรรณิกามาเจอปั๊มพีทียูเทิร์นนะคะ แล้วก็มาตามพิกัดที่อู้ให้ไว้นะคะ ก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นที่นาแบ่งขายนะคะ วิวเขาชัดๆแบบนี้เลยที่สำคัญติดคลองพรหมณีนะ เนี่ยค่ะ ถ้าจำได้เฟสหนึ่งอู้จะขายไปแล้วฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้เปิดโครงการสองค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นคลองพรหมณีแบบนี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ ที่ดินของเราก็จะมีต้นตาลสามต้นตรงนี้นะ ใกล้ๆกับต้นตาลสามต้นนะคะ ตรงนี้ห่างจาก โรงพยาบาลนครนายกเพียงหกกิโลเมตรนะคะ อันนี้อูเดินอยู่บนถนน คลองชลประทานนะคะ ตอนนี้ได้งบมาแล้วเตรียมทำคอนกรีตเหมือนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับ ถนนสาธารณะที่เป็น คลองชลประทานนะคะ ได้งบมาแล้วค่ะ ขยายเพิ่ม โครงการ ทยอยทำเข้ามานะคะ ทีละหนึ่งร้อยเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เป็นภูเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าโครงการของเรากำลังทำถนน นะคะ เข้ามาตามผังที่อู้ขึ้นให้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของแปลงที่แปดนะคะ อูพามาดูแปลงที่แปดนะ เราแบ่งเป็นล็อกแล้วก็ราคาตามที่อู้ขึ้นให้นะคะ ก็คือ ไร่ละ ไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ตารางวาละ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าที่ดินหลักแสน ทำเล หลักล้านนะ วิวเขาติดน้ำค่ะ หน้าติดน้ำหลังติดเขานะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่คือบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ เนี่ยคือเป็นส่วนท้ายของแปลงที่ดินนะคะ เราถมสูงกว่าที่นา แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็ บดอัดแล้วก็ลง หินคลุกให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทางออกไปนะคะ ก็จะไปเจอกับลำรางแล้วก็ถนนสาธารณะ วิ่งออกไปก็จะผ่าน ไปทางโครงการด้านหน้าเนี่ยค่ะ เข้าที่ถนนแยกสุพรรณิกาเลยนะคะ น้องลิลลี่ช่วยแม่รีวิวเหรอคะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้มา
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศที่นี่แปลงนี้คะ
ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดลี่ลี่มาซื้อแปลงนี้นี่คือคงดีนะคะ แล้วทุกคนเคยสังเกตเป้า ไหมคะ ว่าแต่ละลี่ลี่รีวิวมาเนี่ยลี่ ลี่ลี่ชอบมากหมดเลยนะคะ
มองกล้องสิลูก
ลี่ลี่อยากซื้อมากเลยค่ะ แต่ละแปลงนะคะ
ค่ะ แปลงนี้เท่าที่เห็นนะคะ ก็คือเดิมเป็นที่นานะ แล้วก็เป็นที่นาไม่ที่ไม่ได้ทำนานะ เป็นที่เอ่อ ข้างหลังอะค่ะ เป็นภูเขาค่ะ เป็นเขานครนายกเขาใหญ่อะค่ะ ซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้คือเป็นแบ่งจัดสรรขายหมดแล้วนะ แนะนำแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้แปลงหมายเลขแปดนะ ซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือตั้งแต่แปลงที่หนึ่งทางเข้านะคะ ตามผังที่อุ๊ขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น บาทหาไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ คือเราทำถนนสาธารณะหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าก็คือขอกับอบตนะคะ ติดกับคลองนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านหมดเลยนะคะ การเดินทางเข้ามานะคะ ถ้าเรามาจากปั๊มพีทีนะคะ ด้านหน้าฝั่งโน้นก็จะเลียบคลองมานะคะ สามารถเข้ามาที่ดินเราได้เหมือนกัน นะคะ ถ้าเห็นจะเห็นถนนรังสิตนครนายกอยู่ข้างหน้าค่ะ รถวิ่งอยู่เลย ค่ะ เราเข้ามาจากข้างปั๊มพีทีออกเข้ามาก็จะเลียบคลองพรหมณีมาเลยนะ เนี่ยค่ะ คลองพรหมณีมาเลย
อ่ะ นี่นะคะก็คือแปลงที่เรามารีวิววันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถ โทรที่ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด แล้วใครอยาก ดูที่ดินเพิ่มเติมอีกนะคะ เข้าไปในช่อง YouTube แม่อูที่ดินนครนายกยกใหม่นะคะ
ฝากกดติดตามช่องแม่อุ๊ที่ดินนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะคะ แม่อุ๊จะลงคลิปใหม่ๆรัวๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยค่ะ
แล้ว
เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่องลี่ลี่ Channel นะคะ ไปพิมพ์ดูนะคะ ไปติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย